แสงไฟของผีกระสือร้ายก็ลอยละล่องเข้ามาใกล้ๆ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวสั่งขังทั้งกองร้อย
One, two, three.
Yeah, boy.
Oh my god! Wow!
ฟิกเกอร์โยก
ถามตัวเองบ้างไหม ว่าเกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาทำไม ไอ้เนรคุณแผ่นดิน
โอเคก็กราบสวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับผม TigerSeed นะ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Marja skin ใหม่นะ ใหม่แค่ skin นะ แต่ skill มันเอฟเฟกต์ skill มันเหมือนเดิมนะ ตอนนี้ผมยืนชนเลนกับพี่ม่านรูดนะ หรือพี่มูราด วันนี้ผมไม่ไม่ไม่ค่อยเห็นคนเล่นเท่าไหร่นะเชื่อว่าไม่มีเลยอะมีแต่เจอน้อยนะไม่ไม่เจอเลย อ้าวทำไมเลสมาบนวะ อ้าวมึงยังไม่กลับ มึงอยากมีประเด็นกับกูเหรอ โอเคปาดมันเพื่อน น่าจะไม่รอดนะ โอเคไปหวัน bye bye น้อง มึงก็อีกคนตามเพื่อนเรสมึงไปเลย อันนี้ทำมาแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอล flicker ด้วย โอ้โหเรียบร้อย พวกมึงสมควรตาย ตามเมื่อกี้ผมยืนชนเลนกับฟอเรนติโน่นะ ตามเมื่อกี้ฟอเรนเออถามว่าสู้ได้ไหม มันสู้ผมไม่ค่อยได้นะ เพราะว่าผมไม่ได้สู้กับมันตรงๆ ผมแค่ใช้ skill ให้มันรำคาญอ่ะ ออกคาถา slow แล้วก็ให้มันเดินเก็บดอกยากอ่ะ พอมันเออใช้ ulti ใส่ผม ผมก็กด ulti หนี มันรำคาญ ผมบอกเลยมันหัวร้อน มันพิมพ์ด่าผมด้วยนะ ว่าไม่ยอมมาสู้กับมัน ธรรมดานะ My game น้อง My game
I choose the path of ash and flame.
เนี่ยไม่กลับมาที่ร่างเงาซะด้วย โอเคมันยังไม่เวลสี่นะ ตอดไปเลย ตอดได้ตอด ถอดได้ถอดนะ มามาถอดกับกูไอ้มูรัดโดนไปเน้นๆเสพแล้วสิ ถ้ามันไม่กลับเดี๋ยวผมเข้าไปเลยนะ แต่ ulti ผมยังไม่มีว่ะ อันนี้ เรียบร้อย ขอสกอร์หน่อยเพื่อน ไปหวันร้อยเจ็ดสิบห้าบาทขาดตัวนะเมื่อกี้ พูดเหมือนกูไปไถ่ตังค์มันเลยว่ะ เองนะแต่เดี๋ยวนี้มันดูดเลือดแรงด้วยนะ แล้วก็ damage ก็ใช้ได้อยู่ โอเคเดี๋ยวมาโดน โอ้โห ไม่ทันว่ะ โอเค มันอยู่ในพุ่มนะ เช็คไปก่อน อีติดคือโอ้โห สวยซ้ำสวยซ้อนโดนมันจับ ulti ไม่ทัน โอเค มูราดหายนะ เออ เมื่อกี้นาคอสเมา dark นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราระวังก่อน กลัวมันมาเติม โอเค เลสเตอร์มาด้วยนะ โอเค เดี๋ยวไปช่วยเรียวมะเลยครับ ปล่อยคลิปไว้ก่อน ulti นะ เดี๋ยวมันจับ เมื่อกี้ผม ulti กันไว้เลยนะ กลัวโลคีมันจับ เดี๋ยวมันก็ตบขมับผมอีก ใครเป็นเหมือนผมบ้างครับ ไอตัวม่วงๆที่เดินมา ผมโคตรเกลียดเลย มันทั้งถึกทั้งแรง ถึกกว่ากูอีกนะ โอเค ดูเชิง ดูเชิง เหมือนเล่นกลางจะเออ มีประเด็นกันนะ โอ้โห มาเก่งก้ากู สุดจัด โอเค มูราดยังไม่โผล่นะ อือหือ พอกูบอกปุ๊บมึงมาเลย เหมือนมึงรู้อะ โอ้โห อยากสวน อยากสวน ถ้ามันกลับไปแล้วเมื่อกี้เลือดมันก็จะเยอะกว่านี้นะ ไอ้มูราด ธรรมดาครับ มันยอมไม่ได้ โอ้โห หวานหวาน มูหวาน มูราดตัวนี้ ดูดูไปมันหิวหิวยังไงไม่รู้นะ เหมือนมันยอมไม่ได้อะ อืม มาเกนก้าสุดนะ อันนี้ โอ้โห ติดขือนั่นแหน่โดนสะเก็ดขี้กากผมไปนะเมื่อกี้ ไอ้สะเก็ดเล็กๆอะที่ลอยไปอะโคตรแรงเลยนะ เดี๋ยวได้อโพคาลิปมาอีกชิ้น โอ้โห บอกเลย สวรรค์ประทานพร โอเค ตอนนี้คลิปเรียนผมเอออยู่ต่ำนะ เดี๋ยวหาโอกาสนี้ไปเติมเพื่อนก่อน
The crimson flame shall light my way.
อือหือ โอ้โหเพื่อนกดล้างให้เลยนะ thank you thank you thank you very much โอ้โหไอสัตว์ Nope. อันเน่ ดันลมไปหนึ่งดอกอันติดันลมไปนะเมื่อกี้ไอเดด หน้าเหี้ยนไปเลยผมว่าเมื่อกี้อันติไถคือ มาหลอดช็อกไปเลยนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบอุ้ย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 อันติยังไม่มา เฮ้ย เกือบไปนอนกอดเสาเถียงไปนะเมื่อกี้ เดี๋ยวเคลียร์คลิปแล้วกลับไปเติมเลือดที่บ้านดีกว่า โอเคอโพคาลิปมาแล้วนะ ทีนี้แหละบอกเลยตอนนี้สกอร์เออผม kill มาสี่ตัวนะ kill สี่ช่วยสาม ตายหนึ่ง ระวังเพื่อนเรสไปปิดนะมาเกงก้า เห็นไหมครับ เรสโดนไปนิดหน่อยก็เออเกือบหมดหลอดอะ ก็เกือบหมดหลอดเกือบหมดหลอดมันก็เกินไป ก็พอแรงอยู่นะ อยากออกคาถาสโลว์อะแต่ไม่ออกดีกว่า แบบเอาแรงๆไปเลยอะออกเออมงกุฎเวท อะไรแบบนี้ดีกว่า
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เดี๋ยวเคลียร์บนทำบนสูงนะแล้วก็ไปเติมเพื่อนโอ้โหมัน flicker มาเอาเพื่อนเราเลยว่ะ ตายซะไอ้สัส เจ้าไม่มีทางหนี โอเคโดนสะเก็ดขี้กากผมไปนะเมื่อกี้ บอกเลยว่าได้อโพคาลิปมาโคตรโหดโคตรอันตราย โอเคเอาเลยเพื่อนเดี๋ยวโซนป้อมให้มูราดอยู่เออหลังพุ่มผมนะ ด้านข้างผมอะ โอเคมีนะเพราะว่าเออบัฟมังกรเมื่อกี้สายฟ้าขึ้น มาหลอดช็อกโคตรสวย มานี่มาน้องมามะ โอ้โหเผาตายไหม โอ้โหเผาไม่ตายนะ อื้อหือนิดเดียว เกือบได้เสียวแล้วนะมึงเมื่อกี้นาคอส อันแน่
Retreat!
ประเด็นเก่านะประเด็นเก่านะ อ้าวไอสัตว์ไม่แฟร์นี่หว่ากูมาคนเดียวมึงมาสอง โอ้โหยืนนิ่งไปเลยนะ โอ้โหขอโทษเพื่อนขอโทษขอโทษ โอเคโอเคเอ้ยเกือบเกือบ เกือบ
Ally has been defeated.
เกือบสวบ
Enemy has been defeated.
โอเคเมื่อกี้ผมจำหน้ามันไว้เลยนะ เรียวมะบอกเมนตัวนี้ไม่ค่อยเห็นใครเล่นจริงครับไม่ค่อยเห็นจริงๆนะ
I will reclaim
โหดเหมือนกันนะอันเน่ปากหวานจังเลย
what is rightfully mine.
ผมก็โหดแบบนี้อยู่ตั้งนานแล้วแหละ ไอสัตว์ได้ทีเอาใหญ่
Enemy has been defeated.
แต่ผมรู้สึกว่ามันก็โหดจริงๆนะ อันนี้มีดออฟ ถ้าไปดูประวัติการเล่นผมเล่นน่าจะไม่ถึงสิบตานะ
My vengeance will be sweet and complete.
ไบโอยิงผมไม่เข้าเลยนะขนาดผมเออไม่ออกเกราะอะไรเลยออกแค่ฟอสการ์ดแล้วก็เออหน้ากากเผาอะ จะเอเบบี
Our Dragon Lane Tower is under attack.
เอ้า What มันหายไปไหนวะ เมื่อกี้ก็เห็นอยู่ใช่ไหมมันมันเออกระดึบไปอยู่ในพุ่มข้างหน้าเรา
No mercy.
แล้วพอมาเกงก้าฟิกจะไปเอามันหายไปเลย เออก็แปลกดีนะหรือว่าเออ มันใช้ skill ที่หินนั่นหรือเปล่า ถ้าจะไม่ผิดใช้ skill ที่หินนั้นไม่รู้มันติด bug อีกไหมนะ ที่มันทำให้ไปได้ไกลอ่ะ
The crimson
มาหลอด
shall light my way.
โอ้โหเห็นไหมโคตรแรงเลยเพื่อน ครึ่งหลอดอ่ะ อันนี้ไอเรียวมันนี่ก็ปากหวานไม่หยุด โหดโหด นั่นเนี่ย พูดแบบนี้เอาเท่าไหร่ว่ามาเลย
I will reclaim
เคนาคอส
what is rightfully mine.
เห็นไหมเพื่อน <laughs> โดนไปหนึ่งทีครึ่งหลอด โอ้โหเหมือน กูจะโดนจับคุมนะ โอเคฟิกไปเลยนะ มึงก็แค้นกูจัง ย่อยกูขนาดนี้ โอเคมันหายหมดแมปเลยนะเหมือนแรดจะอยู่บนโอเคอยู่บน มูราดอยู่ที่อ๋อมันวาร์ปกลับบ้าน ระวังนะเพื่อนมันหาย อ้าว ไปให้มันจับเลยเหรอ เมื่อกี้โดนพลตำรวจตีเอ่อโลกิจับกุมนะก็หาตีมังกร
Mercy.
น้องอีริน ตัวใหม่มันชื่ออีรินหรืออีเรนครับ
Ultimate is not ready.
นาคอสเห็นหน้ามันก็ยังยังถอยอะคิดดู นี่ถ้าออกคาถาสโล
I choose the path of ash and flame.
ผมว่าหน้ามันนะ แบบหน้าหนืดหน้าหนืด เลนกลางมีประเด็น
Been defeated.
ได้ไหมเพื่อนไหวไหมโอเคไหวเหลือๆเลยไม่ต้องมีผมก็ได้
The crimson flame
ไปมาเกงก้า
shall light my way.
รักพี่ซองอู ซองอูคือใครครับ
Oh.
เป็นเอ่อเซเลบเกาหลีใช่ไหม
Wave. I will reclaim what is rightfully mine.
ไม่ออกทอยกันเลยเหรอเออใช่ ทำไมมันไม่ออกทอยกันเลยวะฝั่งตรงข้าม
Sickle.
เพราะว่า carry แล้วก็มาเกงก้าแล้วก็ผมก็ออก damage กันหมดเลยนะ ดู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 มันจะมาปาดกู ตานี้เล่นดีทุกคนถ้าเพก็ไม่เสียดายโอ้ยมึงปากหวานอีกแล้ว
Enemy ultimate.
เหมือนมาหลอดจะโดนนะเดี๋ยวไปช่วยมาหลอดก่อน
Has been defeated.
เอ้ยเกือบเกือบเห็นหน้ากูแล้วมึงจะใช้ skill ดักอย่างเดียวเลยไอ้ตัวนี้
I choose the
เดี๋ยวผมเซตของก่อนนะ
ash and flame.
เดี๋ยวจะเซตแข็งเซตเกิดแล้วก็เซตเคียวไว้นะ แต่ไม่รู้จะสลับทันไหมเพราะว่าผมมือไม่ไวนะต้องต้องหัดต้องหัดอีกเยอะเลย
Slayer has not respawned. Scarlet
โอเคอาร์ติกออฟมาแล้วนะหรือว่าแข็ง อือมาหลอด โอ้โหเมื่อกี้โดนขัดช็อกนะเรียบร้อยมึงก็อีกตัว รอดไหมรอดไหม โอเคโดนเผาตายนะ เสียฟิกมาด้วยผมเมื่อกี้ว่าจะตามมันคิดว่ามันไม่ตาย ได้แข่งมาแล้วก็กล้าเล่นหน่อยนะ ถึงผมจะไม่ใช่แข็ง แต่ผมก็มีอีกอย่างหนึ่งนะที่แข็ง
An enemy has been defeated.
แข็งโป๊กเลยแข็งมันหินเลย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอ่อไปโซนให้ดีกว่านะ ผมว่าไอแรดมันมาสไตล์ของมันมันมาแน่ มาไหม
สวัสดีครับ
โอเคโอ้โหนั่นไงกูว่าแล้ว โอ้มาหลอดช็อกปิดปากซอยไปเลยนะ อ้าวทำไมดักยังไม่ตายอ่ะ อ๋อโอเค
Executed.
เรียวมากกูโดนดักคาบไปเสียวแล้ว โอเคยิงไปเพื่อนเดี๋ยวผมเออกันให้ แข็ง ถ้าไม่แข็งเมื่อกี้ผมตายนะมันโดนจับแน่นอน
Throne.
เมื่อกี้โชคดีนะที่กดแข็งไวอะ ถ้ากดไม่ทันอะผมโดนจับตายแน่นอนเลย นาคอสหิวไหมหิวไหมบัฟฟ้า โอ้โห มาหลอดโคตรโหด เห็นหน้าไม่ได้ช็อก เรียบร้อย โอ้ legendary แล้วนะ คิวไปสิบ ช่วยเจ็ดตายหนึ่งนะ เห็นไหมทุกคน ผมบอกแล้วว่าโหดตัวเนี้ย
Attack the enemy, Murad.
เดี๋ยวเออดูคลิปนี้เสร็จก็ไปเล่นกันดูนะ ผมบอกเลยว่าโหด ระวังระวังเคดี้นั่นไงมัน flicker มาสวบแล้ว ulti มันนี่โคตรดีเลยนะมาจาก
An enemy has been defeated.
พลิกชะตาฟ้าลิขิตได้เลยนะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปปิดบนนะ เหมือนเรียวมัสเอออยากได้บนมากเลย
Flame shall light my way.
เดี๋ยวเราแวนการ์ดเข้านะเดี๋ยวผมไปกันหลังป้อมให้ ไปดักหลังป้อมให้ โอ้โหมึงเห็นกูไม่ได้กดแข็ง โอเค สลับเคี้ยว โอ้โห มือไม่ไหวนะ ไม่ทัน ไม่ทัน โอเค flicker flicker จังหวะนี้ผมจะสวน โอเค เห็นไหมทุกคน flick ได้นะ จังหวะนี้ จังหวะนี้ผมจะสวน โอเค เรียบร้อย อ้าว ไอสัตว์ลายโง่ชิปกู เกือบรอนะ โอ้โห มาเกงก้าบอกเลยว่า อ้าว เกือบรอนะเมื่อกี้ ไม่งั้น เออรอเลยทรงผมปัดปีเลย ดูเลือดป้อมมันเหลืออยู่นิดเดียว โอเคนางเอกมาแล้ว จบเลยเพื่อน สวย โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับ เออสำหรับใครที่หลงเข้ามาดูก็ฝากเดี๋ยวฝากไปเล่นด้วยนะ ไปเล่นตัวนี้ดู บอกเลยว่า เออ มัน มันอยู่นะ มันอยู่
Grovel before your queen!
I'ma buy you a drink. Uh, I'ma take you home with me. I got money in the bank. Shawty, what you think about that?